และนี่คือเมนูที่ภูมิใจนำเสนอคือ ปีกไก่เกาหลีซอสโคชูจัง เรามาพร้อมทำกันเลยนะครับ เริ่มจะเอาปีกไก่ของเรามาชุบกับแป้งรอบแรกนะครับ จากนั้นเราก็ออกแรงเขย่านิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาไปชุบน้ำเพื่อที่จะได้โรยแป้งในรอบที่สอง จากนั้นเราก็ปิดฝาและเขย่าซ้ำเพื่อให้เกิดเกล็ดสวยงามดูสิคะโอ้โห จากนั้นเราก็มาตั้งเตาตั้งกระทะพร้อมตั้งไฟนะฮะ ใส่ไก่ลงไปในน้ำมันที่เดือดร้อนพล่านๆเลยนะครับ รอสักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมง ไก่ก็กรอบเหมือนตั๊กแตนทอดกันเลยล้อเล่นไก่ทอด เอาละได้เวลาโรยซอสเกาหลีโคชูจังมาดูไก่ของเรานะครับอื้อหือพอราดซอสแล้วเป็นไงครับ สีสันสวยงามเลยทีเดียวเชียว โอ้โห น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม เอ้า เตรียมตัวดูไก่ของเราก่อนยังไม่กิน ฮ่าฮ่าถึงเวลากินแล้วคำที่หนึ่ง